เย้ แมงปอทอด อ่ะ
Midas.
คนอีสานก็กินกันตลอด อ่ะ แมงปอทอด เอ้ย โจ แมงปอทอด แมงปอทอดไหมเอ้ยคนอีสานเขากินกันตลอดมึงลองแมงปอทอดไหม เอ้ยอร่อยจนพูดไม่ออกอยากจะให้มึงลองแมงปอทอดไว้ เอ้ยมันก็แซ่บดีออกนั่นที่อยากจะบอกให้มึงเข้าใจ มึงอะแมงปอทอดไหมเย่กินแมงปอทอดกันคนอีสานบ้านอายเขากินกันทุกวันกินแล้วเต้นเพราะว่ามันอร่อยเขาเดินทางไปจับแมงปอกันทุกจันให้แมงปอแล้วหันต้องลองสักอันจนคนขายนี่ขายบดทันกินกันทุกวันรสชาติมันเย่เย่กินกันทุกวันกูอยากกินอยากกินแมงปอทอดคนกินแม้แต่หมาก็ยังชอบใครทำธุรกิจขายแมงปอทอดไม่ว่ายังไงจะทำแบบไหนก็ยังรอด
ยายก็ชอบลุงก็ชอบ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ชอบพ่อก็ชอบ
แม่ก็ชอบ
เนี่ยทุกคนเขาก็ยังกินนะแมงปอทอดอ่ะ แมงปอทอดไหมเอ๊ะคนอีสานเขากินกันตลอดมึงลองแมงปอทอดไหม เอ๊ะอร่อยจนพูดไม่ออกอยากจะให้มึงลองแมงปอทอดไว้ เอ๊ะมันก็แซ่บดีออกนั่นที่อยากจะบอกให้มึงเข้าใจ มึงอะแมงปอทอดไหมเย่กินแมงปอทอดกันคนอีสานบ้านอายเขากินกันทุกวันกินแล้วเต้นเพราะว่ามันอร่อยเขาเดินทางไปจับแมงปอกันทุกจันให้แมงปอแล้วหันต้องลองสักอันจนคนขายนี่ขายบดทันกินกันทุกวันรสชาติมันเย่เย่
มันอร่อยจริงเหรอวะ
เฮ้ยอร่อยดีลองไหมเกิดมาชาติเดียวกูว่าต้องลองไว้ถ้ามึงคิดว่ามันอืดประอมมึงลองปิดตาคิดซะว่าลองใจกินแมงปอทอดเย่เย่แซ่บอีหลีเด้เด้บ่ลองจากนั้นบ่เฮ้เฮ้รสชาติมันกับเล่เล่แต่เป็นเล่ที่ปรุงรสชาติมันแมงปอทอดอ่ะ มึงก็คงจะชอบอ่ะ มึงก็คงจะชอบเล่ที่มันรสชาติมันแมงปอทอดอ่ะตอนนี้กูก็ฟรีสไตล์ butterfly เป็นภาษาอังกฤษของแมงปอทอดอ่ะ
อันนั้นผีเสื้อป่ะวะ
เย้มึงก็คงจะชอบอ่ะเอ้ยธุรกิจขายแมงปอทอดอ่ะ อ่ะ ทำยังไงแมงปอก็ขายรอดอ่ะ แล้วจะทำไงดี ฮุกมันอยู่ใกล้ๆนี่ทำยังไงทำยังไงเอาฮุกเลยพี่แมงปอทอดไหมเอ้ยคนอีสานเขากินกันตลอดมึงลองแมงปอทอดไหม เอ้ยอร่อยจนพูดไม่ออกอยากจะให้มึงลองแมงปอทอดไว้ เอ้ยมันก็แซ่บดีออกนั่นที่อยากจะบอกให้มึงเข้าใจ มึงอะแมงปอทอดไหมเย่กินแมงปอทอดกันคนอีสานบ้านอายเขากินกันทุกวันกินแล้วเต้นเพราะว่ามันอร่อยเขาเดินทางไปจับแมงปอกันทุกจันให้แมงปอแล้วหันต้องลองสักอันจนคนขายนี่ขายบดทันกินกันทุกวันรสชาติมันเย่เย่
แสละแมงปอทอด butterfly ผีเสื้อไม่ใช่แมงปอทอดเฮียแมงปอแล้วหลอนมึงอ่ะ ผมไม่